สวัสดีค่ะมื้อนี้อาหารเที่ยงนะคะสิจัดบาร์บีคิวค่ะ กุ้งลายเสือนะคะเดี๋ยวสิกินกันแล้วก็มีลูกชิ้นปลานะคะเดี๋ยวจะเฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บๆเฮ็ดสองแบบนะคะเฮากินเป็นเมี่ยงกันคือกินอย่างไรกินแบบกับน้ำจิ้มสดๆก็ได้เนาะค่ะไปไปเบิ่งกันว่าหน่อยสิจังไดอาหารเที่ยงมื้อนี้เด้อค่ะไปค่ะ ได้โอกาสแล้วค่ะย่างค่ะใกล้สิได้กินละเฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บๆกับน้ำจิ้มหวานนะคะ มากินเมี่ยงกุ้งลายเสือกันย่างกุ้งลายเสือกันค่ะแซ่บๆค่ะ
What's up, Mom?
What's up, Mom? What's up, Mom? Mom is doing barbecue, Coco.
Ew, j'aime pas les crevettes.
Ouais. On fait le saucisse aussi. ไปค่ะ
Je sais pas moi, chicken nugget.
เนาะลูกชายแหมเบิ่งแหน่แม่บอกสิเฮ็ดย่างกุ้งลายเสือให้กินบ่แซ่บสิกิน chicken nugget พะนะโอ้ย ลูกชายข่อยแหมเนาะ <laughs> คือดีแท้ โอ้ยมื้อนี้ค่ะจัดบาร์บีคิวค่ะ จัดบาร์บีคิวเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องมากินนำกันนะคะมากินนำกันค่ะเบิ่งปลาตัวใหญ่ๆเด้อค่ะพูดล่ะ ปีกไก่นะคะปีกไก่ย่าง ปลาค่ะมากินนำกันค่ะแซ่บๆเด้อค่ะ กินไปนำไก่ย่างเบิ่งวิวงามๆไปนำค่ะ ตอนนี้เป็นอาหารยามมื้อเว็นเด้อค่ะ อาหารให้เบิ่งวิวบ้านหน่อยเพียงซั่นละ งามบ่ค่ะ อากาศดีๆตอนนี้บ่ร้อนปานใด เดี๋ยวทั้งภูเขาพุ่นน่ะทั้งภูเขา ภูเขาทั้งพุ่นนะคะบ่มีต้นไม้เด้อภูเขาทั้งนี้เด้อค่ะ ป่าเฮาเบิ่งบาร์บีคิวว่าเฮาสิไปจัดโตกันบัดทีนี้บาร์บีคิวก็สิไปกินกันเลยค่ะ ป่าค่ะทุกๆคนมากินข้าวนำกันเด้อค่ะ เฮาจะมาเฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บๆกันนะคะกินกับเมี่ยงกุ้งเฮาว่าลูกชิ้นปลาเด้อค่ะ ก็มีผงชูรสเด้อค่ะมีน้ำตาลมีน้ำกระเทียมดองน้ำปลาแล้วก็มีหากผักชีเด้อค่ะมีบักพริกค่ะบ่ได้นับค่ะเก็บมาจากสวนหน้าบ้านเด้อค่ะน้ำบักนาวแค่นั้นนะคะใส่เครื่องปั้นเลยค่ะเครื่องปั้นนั่นก็กระเทียมกลีบเดียวพอค่ะไปปั่นกันบัดที่นี่ค่ะ ใส่เด้อค่ะบักพริกลงไปเลย หากผักชี ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำบักนาวค่ะ ซิมเอารสชาติเอาด้วยค่ะ เปรี้ยวหวานเค็มนิดหน่อย เนาะเผ็ดเผ็ดแซ่บๆเนาะน้ำจิ้มมันนั่นเมี่ยง มันก็คล้ายกันมันก็คือกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอะเนาะค่ะ บักนาว หน่อยใส่เครื่องปั้นเราบ่ได้ตำ ใส่ผงนัวค่ะ น้ำตาล เอา ประมาณนี้แหละค่ะน้ำตาล เอาอันน้ำกระเทียมดองค่ะ ใส่ไปแค่นี้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาซิมเอา น้ำปลาค่ะ เอาปั่นก่อนค่ะเดี๋ยวเรามาซิมรสชาติเอาเรามันขาดยังก็ค่อยเพิ่มเติมเอาเนาะค่ะเนาะ จัดแล้วค่ะบัดทีนี้เครื่องปั่นหน่อยมาแล้ว เรียบร้อยแล้วค่ะ ภายใน10 วินาทีเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวหน่อยก็สิซิมรสชาติเบิ่งก่อนว่ามันเป็นยังไง ว่ามันต้องเพิ่มเติมอหย่างได้บ่ เบยคือแสบแท้ เดี๋ยวเด้อค่ะเดี๋ยวมันขาดอันนี้เป็นนิดนึง ขาด น้ำปลาไปนิดนึงแค่นี้ค่ะโอเคแล้วมันเปรี้ยวแล้ว คนโซเลโซเลเอ้ยเมียเฮีย <laughs> โซเลโซเลนิดนึง เอายังเอาซ่อมนี่แหละคนเอานี่แหละค่ะเรียบร้อยแล้ว แซ่บๆแล้วค่ะบัดนี้ไปแซ่บน้ำกันเถอะค่ะ ผักพร้อมน้ำจิ้มพร้อมนะคะขนมจีนพร้อม เหลือแต่กุ้งค่ะกับลูกชิ้นค่ะพันในพร้อมค่ะรอจัดโต๊ะเรียบร้อยแล้ว รอกินพร้อมกันเดี๋ยวสามีหน่อยสิไปเฮ็ดงานเด้อค่ะไปเดี๋ยวรอแป๊บนึงกุ้งเสร็จแล้วก็มาย่างลูกชิ้นต่อเด้อค่ะลูกชิ้นปลาค่ะเห็นบ่ค่ะ เป็นแต่แซ่บบ่ มาเด้อไผสิมากินน้ำหน่อยมาเด้อไผอยู่ไกลเด้อค่ะ น้องหน่อยพี่อ้วนมา อันนี้ลูกชิ้นให้ลูกชายค่ะ ไก่ละ เดี๋ยวสิมีข้าวจีน้ำข้าวจีข้าวจีข้าวจีบ้านเฮาเด้อค่ะ เฮ็ดหลายอย่างขนาดมื้อนี้
What's up, Mom?
มาอีกแล้วลูกชายมาก่อกวนอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มีข้าวจีน้ำค่ะเดี๋ยวในก็เฮ็ดบาร์บีคิวแล้วก็สิเฮ็ดข้าวจีกินน้ำบัดนี้ เฮ้ยเป็นแต่แซ่บบ่ข้าวจีทาไข่ค่ะ ทาไข่ใส่เกลือเด้อค่ะ ใส่ผงปรุงรสแน่ อยากกินหลายบัดนี้เฮ็ดกินโลดบัดนี้ได้กินแล้วข้าวจี้หน่อย สวัสดีค่ะบัดเฮ็ดบาร์บีคิวแล้วก็จะมากินเนี่ยเด้อค่ะผู้ดักกุ้งอ้ายลูกชิ้นเฮียค่ะมันยังมีชีวิตอยู่ค่ะไป เฮาก็เอาน้ำจิ้มนี้ค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดที่หน่อยเฮ็ดนะคะแซ่บๆนะคะที่ปั้นให้เบิ่งเด้อค่ะ จัดไปเลย ผักก็มีแค่นี้แหละค่ะ ยังสิบอกไว้เลยว่าตลาดปิดเบิดแล้วขี้คร้านย่างไปอันใกล้ๆบ้านมันหยังมีเท่าจะกินกินเท่าจะมีเด้อค่ะเนาะเนี่ยลูกชิ้นค่ะลูกชิ้นปลา แซ่บๆค่ะ มื้อนี้กินให้เบิ่งอย่างเดียว มาเด้อน้องหน่อยน้องสุริชัยค่ะแม่อัญญาคนงามพี่เคลลี่ด้วยค่ะ ปายุด้วยค่ะ ปายุปายุปาไก่อินเดียค่ะยายกลมยายหลินนะคะมากินน้ำหน่อยด้วยค่ะ ชายพนม พี่จ๋าค่ะพี่จ๋าเอิญทุกคนนะคะน้องนางค่ะมากินน้ำพี่หน่อยด้วยค่ะ แซ่บๆคุณนะคะกุ้งลายเสือค่ะ อุ๊ยอันนี้แกะบ่ได้ โตใหญ่ๆค่ะแกะออกมาเลย แกะออกมาเลยมากินกันน้ำกันค่ะแซ่บๆคุณนะคะ คุณละค่ะ จิ้มน้ำจิ้มนะคะจิ้มน้ำจิ้มค่ะ แซ่บๆค่ะ แซ่บครับ ลูกชิ้นปลา ค่ะ เห็นมั้ยเนี่ยน้ำจิ้มบัง แกะกุ้งค่ะแกะกุ้งต่อ กินต่อ กุ้งลายเสือค่ะซื้ออยู่นี่แหละค่ะซื้ออยู่ตลาดปลาโอมานนี่แหละค่ะ คุณละค่ะ มาด้วยค่ะมากินน้ำหน่อยค่ะ แซ่บค่ะ ผักก็มีแตงกวา มีผักสลัดค่ะ กินกับขนมจีน บ่มีผักสลัดห่อเนาะ เดี๋ยวกินนี่เมื่ออีกตัวหนึ่งก็สิพอละก็สิไปละ สิบายบายละค่ะ กินให้เบิ่งอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะยั่วๆกันเนี่ย เดี๋ยวก็สิไปนั่งกินต่อให้เบิดเลย มื้อนี้มากินโชว์อย่างเดียวค่ะ มาค่ะมา กินให้เบิ่งอีกตัวหนึ่ง สะใจอีหลีค่ะ น้ำจิ้มแซ่บๆเผ็ดสะใจเลย ไป คลิปนี้เอาแค่นี้แล้วค่ะ มากินยั่วๆซื่อๆไม่ใช่ไทเบิ้งมาเป็นยังไงเนี่ย สบายดีทุกคนนะคะ เด้อค่ะ ไปค่ะพอคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ